สวัสดีครับอยู่กับผม Ping นะครับวันนี้ได้อะไหล่มอเตอร์ไซค์เก่าๆมา 2-3 ชิ้นเดี๋ยวว่าจะลองทำเป็นโคมไฟนะครับผมเอาไว้ตั้งโต๊ะเวลาทำงาน DIY หรือจะเอาไว้แต่งบ้านก็ได้ไปชมกันวัสดุที่ใช้ในงานครั้งนี้ก็จะมีลำโพงเก่าๆ1ดอกนะครับผม ปั๊มเบรกมอเตอร์ไซค์ เก่าๆอันหนึ่งแล้วก็มือเบรก2อัน โคมไฟเลี้ยวเก่าๆครับผมอันหนึ่งแล้วก็หลอดไฟ MR16 12 โวลต์ แล้วก็เป็นพวกเหล็กรูแล้วก็น็อตจิปาถะครับผม ทำความสะอาดพื้นผิวมือเบรกนะครับผมให้ดูสะอาดขึ้นมา ในระดับหนึ่ง แต่ไม่ถึงขั้นต้องใหม่นะครับผมใหม่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ้ยเราไปซื้อของใหม่มาทำหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมเราใช้ของเก่านี่แหละ แต่จะทำให้มันดูเป็นแนววินเทจ แนวสตรีมพังนิดนึง ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเคลือบแลกเกอร์กัน ส่วนแม่เหล็กในครั้งนี้ผมจะทำเป็นฐานของโคมไฟนะครับผมก็ใช้ ลำโพงเก่าๆนี่นะครับคือต้องถอดหมุดออกมาก่อน จะเจียหรือว่าเจาะก็ได้ครับผมแต่ในนี้ผมเจียออก แล้วก็งัดมันออกมาเลย แล้วก็ทำการพ่นแลกเกอร์นะครับ และระหว่างรอแลกเกอร์แห้งสามารถบัดกรีสายไฟหลอดไฟรอได้เลยนะครับผมก็ บัดกรีลงไปเสร็จแล้วก็อย่าลืมใส่ท่อหดไว้ก่อนนะครับผม หุ้มท่อหดแล้วก็ลนท่อหดให้มัน หดลงไปนะครับ แค่นี้ครับผมหลอดไฟที่ใช้จะเป็น LED นะครับผมเป็น LED MR16 3 วัตต์ จริงๆมันมีเลนส์นะครับผมเลยงัดทิ้งไปแล้วจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วแลกเกอร์ก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวถึงขั้นตอนเวลาที่เราจะมาทำ ฐานของโคมไฟครับ ว่าจะวางแนวนี้ ทำการสร้างจุดยึดที่ฐานนะครับผมค่อนข้างจะโชคดีมากเพราะ รูของเหล็กกับรูของปั๊มตรงกันเป๊ะเลยครับผมทีนี้ก็เหลือ Mark Center จุดพับ2จุดนะครับผม ทำการเจาะรูเพื่อใส่สวิตช์นะครับผม เมื่อเจาะรูใส่สวิตช์กับรูเสียบอะแดปเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการพับได้เลยครับผม พับจุดนี้ฮะ อาจจะยากนิดนึงนะครับผมต้องใช้แรงนิดนึงตรงนี้ เรียบร้อยแล้วผมก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ทำการไขน็อตตรงจุด center ที่เรา mark ไว้นะครับ ตามด้วยน็อตตัวเมีย แล้วก็ไขให้แน่นครับ ติดตั้งแกนหมุนกับปั๊มเบรก ให้แน่นเลยนะครับ เราจะไม่ถอดกันแล้วตรงนี้ ทำการใส่แกนหมุนนะครับผมใส่ตรงกลางกับฐานเลยครับผม มันมีรูมาอยู่แล้วก็ใส่ได้เลย ด้านหลังเราก็จะใช้แหวนรอง1ตัวตามด้วยน็อตตัวเมียเป็นแบบกันคลายนะครับผมก็ไขไม่ต้องแน่นมาก ก็ไขให้ พอ มีการให้ตัวได้ และแน่นอนครับเราควรจะติดลูกยางที่ใต้ฐานด้วยครับผม ป้องกันการลื่นนะ ใช้กาวร้อนเลยครับผม ตอนแรกคิดว่าจะใช้ปืนกาวก็ขี้เกียจเสียบปลั๊กอะเอาอันนี้เลยแล้วกัน ทำการติดตั้งสวิตช์ดูคร่าวๆก่อนนะครับผม ตำแหน่งผมว่าจะวางตรงนี้แหละ ก็เราใช้เป็น toggle switch ครับผมเพื่อความคลาสสิก งานครั้งนี้ผมแนะนำให้ใช้ไฟ 12 โวลต์เท่านั้นนะครับผมเพราะมันตัวถังเป็นเหล็กค่อนข้างจะเยอะ นี่ครับผมประมาณนี้มันจะหมุนรอบ ตัวมันเองได้ เมื่อได้ฐานแล้วนะครับผมก็เอามือเบรกมาทำการเจีย ตัดแต่งตรงนี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็เจาะรู ให้เข้ากับ ตรงนี้ได้ครับผมตรงช่องใส่มือเบรก จริงๆมันจะใส่อย่างนี้ครับผมในรถอะ แต่เราไม่ใส่อย่างนั้นครับผมว่ามันดูปกติไป เราก็ต้องทำการมาใส่แบบนี้ แล้วก็ทำการเอาน็อตมือเบรกใส่ลงไป จุดนี้ไขให้แน่นเลยก็ได้ครับ ก็เล็งๆดูว่าให้ ตรง ในระดับหนึ่ง ครับผม นำมือเบรกอีกอันหนึ่งนะครับผมมาทำการติดตั้ง ตามด้วยแหวนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใช้น็อตตัวเมียแบบหางปลาเพื่อง่ายต่อการปรับ เพราะส่วนนี้คือส่วนด้านบนของโคมไฟ ก็เรียบร้อยครับ จะได้ประมาณนี้ ก็เราจะปรับได้ ทำการเจาะรูขั้วไฟเลี้ยวด้วยนะครับผม ก็เจาะให้ทะลุถึงกัน2ด้านเลย ทำการติดตั้งโคมไฟเลี้ยวนะครับผมกับปลายมือเบรก ก็ใส่มันเข้าไปเลยครับผม แค่นี้ครับผม ลืมบอกไปว่าปลายมือเบรกเราต้องเจาะด้วยนะครับผมให้รูมันเท่ากับ รูของโคมไฟเลี้ยวที่เราเจาะ เรียบร้อยครับผมใส่น็อตหางปลาทีนี้เราก็จะปรับตรงนี้ได้เหมือนกันทำการเดินสายไฟนะครับ ก็จะประมาณนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องทำการ ยึดหลอดไฟติดใต้โคม ส่วนการติดตั้งหลอดนะครับผมเราจะยึด ง่ายๆเลยใช้หางปลานะครับผมยึดตรงหู ยึดเลนของไฟเลี้ยวเนี่ยแหละครับ ซึ่งเขาออกแบบมาค่อนข้างดีอยู่แล้วเราอย่าไปดัดแปลงอะไรมากครับ เนี่ยครับผมแค่นี้ก็ไม่หลุดละ ส่วนเลนส์ด้านหน้าผมจะไม่ใส่นะครับผมคิดว่าบางทีใส่เลนส์เข้าไปปุ๊บมันจะอมความร้อน เปิดโล่งๆอย่างนี้ดูจะ ปลอดภัยกว่า บัตรรีสวิตช์นะครับ เรียบร้อยแล้วก็หุ้มท่อหดด้วย ไขสวิตช์ให้แน่นครับ ครั้งนี้ติดตั้งแบบอย่างจริงจังละ ไม่ถอดละ ติดตั้งขั้วอะแดปเตอร์นะครับผม ไขให้แน่น บัตรกรีขั้วอะแดปเตอร์ไฟเข้านะครับ งานยังไม่เนียนพอนะครับผมต้องหุ้มสายไฟก่อน ถ้าเห็นแบบนี้โอ้สายนี้แดงแปรดมาเลย จัดการใส่ ท่อร้อยสายไฟนะครับผม คอใส่มาเรื่อยๆเลยครับ จัดการรัดเก็บสายไฟด้วย cable tie นะครับผมเพื่อความสวยงาม มาลองทดสอบกันครับผมว่าโอเคไหม เรียบร้อยครับผมสว่างหมุนได้ครับผม ปรับขยับ ได้ตามต้องการ ข้อดีของมันก็คือมีฐานเป็นแม่เหล็กครับผม เอาไว้ดูดน็อตได้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับโคมไฟจากซากอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์เก่าๆ ก็กลายเป็นโคมไฟสำหรับอ่านหนังสือแบบวินเทจวินเทจแนว steampunk นิดนึง โอเคครับผม